พวกเราหลายๆคนที่ทำคลิปวิดีโอแบบไม่เห็นหน้านะคะ หรือว่าจะเป็นการถ่ายคลิปก่อน แล้วค่อยไปอัดเสียงไปพากย์เสียงที่หลังในแอปตัดต่อวิดีโอเนี่ย โดยเฉพาะพวกเราที่ใช้แอป KineMaster นะคะ จะเจอปัญหานี้ค่ะ คือเรากดอัดเสียงพากย์เสียงเพลินเลยนะคะ จนมารู้อีกทีนึงเนี่ย พอเราไปเช็คตรงที่อัดเสียง ปรากฏว่ามีเสียงอัดของเราเต็มไปหมดเลยนะคะ แล้วปัญหาที่ตามมาทีหลังก็คือความจำเต็ม ใครกำลังเจอปัญหานี้อยู่นะคะ คลิปนี้จะมาช่วยพวกเราทุกคนค่ะ ในการลบไฟล์เสียงทั้งหมดนี้ออกไปเลยนะคะ แล้วก็เคลียร์พื้นที่ว่างให้โทรศัพท์ของพวกเราทุกคนด้วยนะ วิธีการลบนะคะ ให้เราเนี่ยเข้ามาในไฟล์ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เรามาที่โทรศัพท์ค่ะ แล้วให้เราเนี่ยมาเลื่อนหาดูว่าแอปพลิเคชัน KineMaster อยู่ตรงไหนนะคะ หรือถ้าใครไม่อยากเลื่อนเนาะเยอะมากเลยก็ให้เรามากดที่รูปแว่นขยายตรงนี้ อ่า กดปุ๊บนะคะ แล้วก็พิมพ์ค่ะ K I N E M A S T E R นะคะ จากนั้นให้เรามาเลือกโฟลเดอร์นะ KineMaster Voice ซึ่งมีไฟล์ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ไฟล์นะคะ ก็คือไฟล์เสียงอัดของเรานั่นแหละ อัดถูกอัดผิดนะ ก็จะมารวมกันอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็กดเข้าไปได้เลยค่ะ อืม อันนี้จะเป็นไฟล์เสียงของเราทั้งหมดนะคะ เราสามารถมากดฟังได้ก่อนนะว่า อันนี้เราจะลบหรือเปล่านะ วิธีการฟังนะคะ กดเข้าไป แล้วเราก็กด play ค่ะนะ อันนี้ก็เป็นการเช็คนะคะ สมมติว่าถ้าใครไม่อยากลบทั้งหมดอะไรเงี้ย แต่ถ้าใครรู้สึกว่าลบไปเถอะ ลบทั้งหมดเลย เดี๋ยวค่อยอัดใหม่ก็ได้ วิธีการลบนะคะ ให้เรากดค้างอันใดอันหนึ่งก่อนนะ แล้วจากนั้นนะคะ ก็ให้เรามากดที่เลือกทั้งหมดตรงนี้ค่ะ อืม แล้วก็มาที่คำว่าลบนะคะ ข้างล่าง จากนั้นกดลบค่ะ โอเค ทีนี้นะคะ การลบของเราเมื่อกี้นี้เนี่ย มันเป็นการลบแบบไม่ใช่ลบถาวร คือลบเผื่อที่ว่าเราจะไปกู้คืนมาได้เนาะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะลบถาวรนะคะ เพื่อที่จะเพิ่ม memory เพิ่มหน่วยความจำให้กับโทรศัพท์เนี่ย ให้เรากดกลับไปค่ะ หน้าแรกเลยนะ แล้วจากนั้นนะคะ ให้เรามาที่ลบล่าสุด พวกเราสังเกตตรงนี้ด้วยนะ ตอนนี้พื้นที่ของอิงมี ยี่สิบสี่จุดสี่เจ็ด นะคะ โอเค หลังจากที่กดเข้าไปที่ลบล่าสุดปุ๊บ ลบทั้งหมดด้วยนะคะ กดตรงนี้ ล้างไฟล์ทั้งหมดหรือไม่ เราก็กดว่าล้างข้อมูล จากนั้นนะคะ กดกลับมาที่หน้าแรก พวกเราจะเห็นว่า จากที่เมื่อกี้อิงมีพื้นที่แค่ ยี่สิบสี่ กิกใช่ไหม ตอนนี้เขาเพิ่มเป็น ยี่สิบห้า กิกนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครลบอะไรไปแล้วเนี่ย แล้วความจำไม่เพิ่ม เมมยังเต็มเหมือนเดิมนะ อย่าลืมมาเช็คที่ถังขยะนะคะ เราจะต้องลบถาวร